สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย คือจริงๆแล้วอ่ะเรามาตามหาชุดของงานของค่ายม.4ซึ่งมันมีข้อกำหนดเยอะนิดนึง คือต้องห้ามเปิดไหล่ห้ามแบบคอจากตรงนี้ลงมาห้ามเกินแบบอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
แล้วก็ต้องกระโปรงคลุมเข่า แขนต้องปิดจักแร้
ขนมปังเขาเห็นอยู่ในช่องแข็งนะ
ห้าม see-through ห้ามผ้าบาง
มีคนสั่งเหรอ
ห้ามแบบกระโปรงไล่ layer ซับในข้างในห้ามเลยหัวเข่าขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อเขาเห็นอยู่ในช่อง
ใช่
สีอะไรก็ได้
อ้าวทำไมลูกเดี๋ยวตอนนี้
สีชุดสุภาพด้วย
สีต้องเป็นโทนสุภาพแบบว่าฉูดฉาดอย่างนี้ไม่ได้
กี่โมงแล้วอ๋อ เพิ่งมาเหรอ
ลาย
แต่ว่าลายคือแบบอย่าแบบ glitter ฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้แต่ว่าลายจริงๆก็น่าจะได้หมดนะคะ
อ่าเดี๋ยวถามพี่อู๋ให้นะ
แต่ที่เพื่อนซื้อกันอะแต่ละคนอะเหมือนชุดอาจารย์กันหมดเลย
ดูแป๊บนึง
เราจะไปดูร้านไหนนะครับเด็ก
ทีนี้เราจะไปดูร้านแป๊บนึงนะ เฮ้ยจริงๆเนี่ยมัน น่ารักเด้อแต่ว่าไม่ได้ คือมันต้องเป็นแบบคลุมเข่า
ถ้าเป็นกางเกงด้วยใช่ไหมนี่เอาไม่ใช่
ห้ามเป็นแบบห้ามเป็นแยกชิ้นส่วนด้วยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ห้ามเป็นแบบว่าสายเดี่ยวแล้วเสื้อคลุมอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าแบบเดี๋ยวเด็กก็ถอดอยู่ดีอะไรอย่างนี้เขาไม่ไว้ใจ นะคะ ก็ feel นี
พี่จะใส่ไปไหนนะบอกยัง
้ ร้านอะไรนะแม่ที่เราจะไปกันอ่ะไอ้2112
ชั้น3แฟลต2112ชั้น 3
Flat 2112คือมันจะเป็นแบบว่าร้านแบบที่พารามาเป็นพรีเซนเตอร์อะที่มันแบบมันดังอยู่นะคะ ใช่ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูบอกยังว่าใส่ไปงานอะไร
งานค่ายม.4ค่ะ
20 เลยไม่ละ
คือวันเขาเรียกว่างานอำลาค่ายม.4แบบมันจะมีแบบไปเต้นลีลาอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย
อ้าวหนูเต้นเป็นเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะซ้อมกันแต่ว่าซ้อมครั้งล่าสุดอะหนูยังไม่ได้ซ้อมเพราะว่านักกีฬาเขามีรวมพอดี
เหรอ หนูเคยเต้นมาก่อนไหม
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนที่ภาคไทยก็สอนอยู่เล่นๆมันไม่ได้ยากนะ
ถ้าจะไม่ผิดตอนแบบ
เต้นเลยนะ
ถ้าอนุบาลก็เคยเต้นมาเต้นลีลาแต่ใช่ไหมตอนอนุบาลปะ
หรือเปล่า
ไม่เคย
เต้นลีลาไม่ใช่เหรอเออ
พิมพ์มาเหรอ ไม่เคยเต้นแต่แม่พี่ขีนูพี่
เต้นเล่นๆตอน
ไม่น่าใช่
ลีลาดไม่มี
ขนาดหนูไปเดินหาที่แพลตินัมอะยังไม่เจอเลยทุกคน แต่นะอาจจะเดินแป๊บเดียวไปนิดนึง
เดี๋ยวสามแล้วไป
เห็นแบบที่หนูอยากได้ไหม
ก่อนไม่เห็น
อันเนี้ยเรียบร้อยแล้วน่ารักสุดแล้วแป๊บนึงนะ แต่เขา cancel order หนูไปสองรอบแล้ว TikTok Shop อะ
สั่งที่ทองช็อปแล้วก็ cancel
ถูก อย่างนี้
เนาะก็น่ารักนี่นี่
ใช่ มาเขา cancel order หนูไปสองรอบแล้วเนี่ยดู
อ้าว
นี่ cancel cancel
ไม่ใช่
แถวเนี้ยมีร้านอร่อยๆเนี่ย
ใช่ใช่ Blendies
โรลี่เบนดี้ที่ไหนอ่ะที่ร้าน เบนดี้หนูจำได้ไหม
จำได้ไอติมพิสตาชิโอไง ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ได้กินช็อกโกแลตป๊อปจะมากิน Blendies นี่แหละ
นี่โรลลิ่งพิน
นี่ไง Rolling Pin
ต่อคิวไปต่อคิวก่อน หมดแล้วคนสุดท้ายเหรอ
ไม่หนูอยากกินอันนี้หนูอยากกินอันนี้
รถอะไร
มันเป็นเชอร์รี่อะ
อันนั้นมันเป็นรถเบอรี่ไหมเหรอ
อ๋อราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อันนี้เชอร์รี่เชอร์รี่ คือมันหยิบได้เลยไหม
หมดแล้วค่ะ
เชอร์รี่อะค่ะ
เชอรี่หมดแล้วเหมือนกันค่ะลูกค้า
อ๋อ
ตอนนี้จะมีเท่าหน้าตู้เลยค่ะลูกค้า
เจอรี่หมดแล้วค่ะ
Oh no Oh no ลาก่อน
ไม่เหลือเลยเลย
อยากกินอันเชอรี่อ่ะ
น่าสงสาร
อยากกินอันเชอรี่อ่ะ
ถ้าเผื่อใครไม่รู้จักมันคืออะไรคะเด็กจิ๋ว
มันคือเป็นแบบเชอรี่เคลือบช็อกโกแลตอะแบบมันจะมี
ไอติม
white choc milk choc dark choc อย่างเงี้ยแล้วเชอรี่อะเขาเอาเม็ดออกแล้วเอาเนื้อเชอรี่อะใส่เข้าไปแบบให้มันเต็มๆต้องประมาณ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 
อ๋อ คือไม่มีไอติมเหรอเนี่ย เขานึกว่ามีไอติม
น่ารักมากหายไปแล้ว
ไม่มีไอติมใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีไอติม
ไปกินอันนี้กันไหมคะเอาเป็นลูกเดียวได้ไหมไม่ใส่วิปครีมนะ
เดี๋ยว เฮ้ยไม่เขาไปใส่ในนั้นนะจิ๋ว อ๋อเป็นในทำบัฟเฟิล
ไม่อย่าไป
<laughs> ไอที่ทำบัฟเฟิลก็
มันคือทำโคนไอติมไงโคน
โคนเออ
ร้อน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 
เฮ้ยโคนยังร้อนเหรอ
ร้อนมากจับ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 
เออ
ร้อนมาก หนีหน้าหวาดเสียวมากเลยอ่ะมันจะหล่นลงมาทั้งอันไหมคะ
ไม่เขาเวลาที่กินเนี่ยแล้วหนูใส่ขอถ้วยเปล่าเขาเอาไหมแล้วก็ปักในถ้วยไง
อืมอร่อย
อร่อยไหม เตรียมพบกับ เจลาโต้ชิกะคาเฟ่
ไม่เอาหนูไม่ซื้อนะ
เฮ้ย เดี๋ยวอร่อยกว่าเบนดี้ขึ้นมานะ
โอ้โหอย่าไปพูดอย่างนี้น่ารักเลยเนี่ย
เฮ้ยกินละ เดี๋ยวรอแม่ก่อนแม่ก็ขึ้นมา เดี๋ยวเดินลงไปหาแม่ดีไป
เรื่องนั้นก็ค่ะ อร่อยมาก
ซื้อหมูยู่เห็นเพื่อนๆไปหมูยู่ที่นครปฐมใช่ป่ะแล้วมันมีร้านที่นี่ด้วยก็เลยซื้อมา ไอ้นี่โอเปร่าเค้กแล้วก็จะมีแบบพับไส้กรอกเอามาเทียบกับชิกอะ
ฮะร้านหมูยู่แต่ไม่ขายหมูเหรอ
ไม่ใช่ชื่อร้านมันเป็นคาเฟ่อันนี้ให้เราทำไมอะ
เหมือนแม่อยากกินไง
กินไหม
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวจะกินถั่วจนหมดแล้วเหลือแล้วให้แม่ใช่ไหมเหมือนทุกทีอะคือจริงๆเราอยากกินชาผลไม้แต่เขาไม่มีเราเลยต้องกินชาคาราเมลมันจะเป็นยังไงอะคาราเมล
เนอะ
frappe ชาคาราเมล frappe
ฮะ
ลองดู
นี่มันเรามาทำไมนะจิ๋วเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
เอามา <laughs> กินกันเนี่ย
แม่หาชุด
อ่ะแล้วตกลงไอ้ช็อกโกเจมอะไรไม่มีเหรอ
หมด
เอออย่าคิดว่าเด็กจิ๋วทำเสื้อหลุดหรืออะไรนะอันนี้คือตั้งใจนะ ตั้งใจ
แล้วมันจะโดนบันไดเลื่อนดูดไหม
นะ
เป็นแฟชั่นนะ
เขาจะเป็นเครื่องนะแล้วเขาก็เอาไป ปั่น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 เนี้ยจะไม่ต้องใช้มือคนนะ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็ปั่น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 
ข้างหน้าเขาเยอะกว่าร้านเราเยอะเลย
นี่ไงนี่ไงปั่นใหญ่เลยเห็นไหม
เรือถุง
ไป
เอาคุณแม่เป็นแก้วเธอไม่เหมือนแก้วคนอื่นเขาอ่ะที่ของเขาเป็นสีน้ำเงินอ่ะ
มันเป็นปั่นนะของเขาเป็นชาธรรมดาของเราเป็นปั่น
แม่ไปบอกเขาไม่เอาวิปครีมเหรอ โอ้ยเสียดาย
แล้วป้าจะกินให้เราไหมล่ะไม่จริงเหรอ
ได้ เนาะ
อ้าว ก็เราไม่กินไงมันจะทำให้ชาเรามันครีมครีมเราไม่ชอบ
อ๋อ
อ่ะช่วยถือหน่อย ก็อร่อยดีนะ แต่ชอบชาผลไม้มากกว่า
ไม่
ไม่ถูกใจ
ถ้าเป็นกาแฟน่าจะดีกว่าสำหรับเราไม่ชอบทาน
มันมีชา
ลงนู้นลงนู้น ก็กินได้นะ
อะไรอย่างนี้ปาชอบกาแฟไปแล้วเหรอฉันไม่กินกาแฟเลย
ไม่ชอบกาแฟหรือว่าถ้าเกิดเทียบกับกาแฟกาแฟดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่า ก็อร่อยนะ อร่อยได้เลย
ฮองก้าซังฮองก้าซัง P L O I P O L C A ฮองก้าซัง
มันคือ
น้องคือโพก้าซังน้องคือแบบว่า พูดได้ไหมเนี่ยมาสคอตอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เจอแล้วนี่ไงแฟลตกับโลลิต้าอยู่ติดกันเลย อ๋อมันจะเป็นแนวนี้เลยเนาะแบบ
อืม
เป็นแนวที่แม่ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหาสั้นกระบงยาวๆ เดี๋ยวนะ
เดินไปที่กระโปรงยาวปีดเลยนะ อุ้ยน่ารัก น่ารักอ่อนหวาน
เขาเรียกว่าวินเทจป่ะจิ๋ว
เออวินี่สวยแต่กระโปรงสั้นว่ะว้ายสวยสีสวย นี่ไง ต้องขาวดำด้วยป่ะ ไม่จำเป็นป่ะต้องขาวดำ
เฮ้ยจริงๆอย่างนี้น่ารักแต่มันไม่ได้เพราะว่าแขนกุดและกระโปรงสั้น
โอ้โหไม่ได้เลยนี่
ไม่ได้ไม่มีแผน
อืม
น่ารัก
หนูใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะ
กระโปรงยาวไปหน่อยป่ะคุณแม่
ต้องลอง เขาใส่ได้เพราะเขาสูงไงแต่ฉันนะไม่ได้ดูดิ
เฮ้ยลากพื้นแล้วโหลากพื้นแล้ว
แต่ของเขาแต่พิมพ์มาได้เพราะว่าพิมพ์สูง
ราคา
ฮะ
ให้ป้าทาย
2,000
2,000แต่ว่ามันน่าจะมี
อันนี้ไงชุดในตำนานเขาว่า
ประมาณเลย
ที่แบบพลังแมวใส่ไทยแบบ
อะไรนะ
น้องตอนนี้มีรถอะไรบ้างไหมครับ
ซื้อ2 ชิ้นลด 10% 3 ชิ้นลด 15% อ๋อ
ชิ้นเดียวครับ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวไม่ลดมี on top บัตรเครดิตป่ะ โอเค
ถ่ายเลยไหมจิ๋ว
เอ่อ
ค่อยๆดูมีหลายลายลูก
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูใส่แล้วหนูชอบไหมอ่ะ
ต้องลองรู้ว่ามันที่ไม่รู้ว่าใส่มาบนตัวเราเป็นไงแต่ตัวเนี้ยน่ารัก
หนูไม่ค่อยชอบลายสก๊อตเดี๋ยวลองฟังดูกัน
ใส่ซ้ำป่ะใส่ซ้ำนะ
อุ้ยสกอตน่ารักที่ไม่เห็นใน
ผ้ามันซีทรูนิดๆอย่างนี้ไม่ได้
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรละเนี่ยอะ
มันมีรถ40%คุณแม่
ไหน
เนี่ย
แค่ไหนนะ อ๋อเรานี้เราเดียว อันนี้น่ารัก
อันน่ารักถ้าเก็บคอขึ้นนิดนึงก็ได้
โหข้างหลังลึกมาก
เพราะว่าอันนี้มันกว้างแต่ว่าอย่าไปบอกสิ ว่าจะมันตัวใหญ่ไปไหมแม่
มันจะตัวใหญ่
อันนี้ไซส์อะไรนะคะ
อ๋อมีเขียวแต่เป็นไซส์เล็กอ่ะไหนขอดู
อืมอืม 40%ใช่ไหม
อะไร อ๋อราวนี้ลด 40%
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ค่ะเป็นไซส์ S อ๋อ
อ๋อ
สีนี้หนูไม่ชอบนะ
เนี่ย
<laughs> แม่รู้
เดี๋ยวไปลองได้ไหมอ่ะมีห้องลองไหมอ่ะ
น่ารักจะตาย
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเลยเดินนี่เดินเดิน
มันเรียบร้อยเกินแม่
มันเรียบก็ครูต้องการให้เรียบร้อยแบบนี้แหละ
มันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
คอปิดมีแขน น่ารักมาก
อย่างน้อยอันนี้มันครูไปนิดนึง
อะไรนะ
มันครูไปนิดนึง
มันเหมือนครู
มาเข้าดูได้ไหม
ได้ ได้ป๊าป๊าไม่มีคน ลูกบอกว่าเหมือนคุณครู
เอาว่าก็สวยดีนะ
ใช่ สวยด
มันีดูพิเศษดีอะมันดูไม่เหมือนแบบปกติอะเออไปงานได้อะไรแบบเนี้ย
ใช่ ไปงานได้ <laughs> ใช่ น่ารักจะตาย
ก็ปาชอบอ่ะ
เดี๋ยวหนูไม่ค่อยชอบ
อ๋อตัวนี้ไม่ผ่านลูก
ไม่ได้อะลูกไว้มัน
เมื่อกี้ดีกว่าเยอะแล้วเอ๊ะตรงรอยต่อมันไม่เข้าใจมันเนาะ
น่าหนูชอบ
เออ มันเป็นแนว มันเป็นแนว มันเป็นแนวของมัน เดี๋ยวถอยไปก่อนสิถอยไปถอยไป ไอตัวเมื่อกี้น่ารักกว่าลูกเออแต่อันนี้ก็น่ารักนะ
ไม่กินน่ารักกว่าเยอะเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนี้ยใส่ได้ แต่เดี๋ยวขอเดินดูก่อน
แต่ตัวอื่นมันดูใหญ่
ได้ค่ะดู
นะขอบคุณค่ะ
ตัวไหนจะได้
ๆอ่ะ
ก็ตัวนี้ไงตัวแรกอ่ะ
ถือกระเป๋าไว้ด้วย
ก็ไม่ค่อยได้นะ
ได้สวย
ยังไม่ถูกใจใช่ไหม
มันยังไม่ได้ลองอันนี้เลยอ๋อแต่มัน
ไม่แล้วแนวนี้อ๋อ
จริงๆ feel เนี้ยหนูชอบแต่ว่ามันกระโปรงมันสั้นค่ะ
อันนี้ไม่ได้เพราะซีทรูป่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ผ้า see-through ไม่ได้
ถ้าซีทรูไม่ได้
see-through แขนก็ไม่ได้
ตัวหนึ่งยังไม่ได้อ๋อตัวหนึ่งสี่ทูใช่ไหม
ตัวหนึ่งไหนคะ
ตัวแรกไง
ก็ see-through ไง
โอ้หายากมากเลยเนาะ
จ้าจนใจฉันมา
เอาไปไหนแล้ว
หยิบมาดูซิสีเหลืองแนว
มัน
อันนี้โลลิต้า
ไม่ได้เหรอ
อันนี้มันสั้นนะแล้วมันมีรู
พยายามมาก
อ๋อไร้ต่อ
เฮ้ยอันนี้น่ารักป่ะ สีฟ้าเนี่ย เขาไม่ชอบ
นี่
นี่ต้องดูราวนี้ราวนี้จะเป็นเหมือนของเด็ก
อุ้ยจุดจีน
นี่ไปชอบตัวนี้
อ่า
ได้ไหม
เออ
โอ้1,650น่ารักนะอ๋อแต่มันมีรูครูอาจจะไม่ให้นะเนี่ยรูเยอะมาก
อืม ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่า
เดี๋ยวใจะเย็นๆค่อยๆดูก่อนดิ ดอกม่วงนี่คงไม่ชอบ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ เสื้อแต่เป็นกระโปรงออกมา
แบบนี้ใส่ก็สวยนะ
เออ อันนี้ก็ใส่แล้วน่าจะน่ารักเรียบๆเก๋ดีแบบดูเท่อะ
ใช่ แล้วเราไปชุด เราไปใส่สร้อยใส่อะไรเอาจิ๋ว
ใช่
สวยเลยตัวนี้สวย
สีขาวก็มี นี่
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
แม่ว่าน่ารักลองไหมลองก่อนเผื่อจะสวยมาก
ลองไหม นี่ห้องเราอยู่นี่เองแค่เดินมา7 ก้าวจิ๋ว
นี่ไซส์อะไร เขียนว่าไซส์อะไรลูก
XS ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มัน
ทำไมอ่ะน่ารักจะตายลอง
มันเรียบไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อเรียบไป ก็บอกก็ซักเสร็จไม่ต้องรีดสิจิ๋ว
ก็อย่างที่ป๊าบอกอ่ะใส่
ซักเสร็จไม่ต้องรีด
<laughs> จะได้ยับยับเหรอ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เนี่ยกางเกงที่เพื่อนหนูใส่แล้วป๊าบอกว่าเหมือนกันอันนี้ใส่กางเกงนอนเหรอลูกอันเนี้ย
อ๋อใครนะ
เนี่ยกางเกงที่เพื่อนหนูใส่ที่สบายใส่อ่ะ
เออ
เออแล้วว่าเขาอุตส่าห์ใส่แบบ <laughs> มีแบรนด์นะแปลว่าเขาใส่
เออเขาอุตส่าห์แต่งอันนี้แล้วป๊าไปว่าเขาใส่แบบชุดนอนมาทำไมเขาเสีย
อันนี้ไหม
self เลยนะ อืม
เดินหามา2 วันแล้วนะ
อ๋อเราไปข้างนอกตรงกลางอะที่มันเป็นร้านอะจะเอามา
อย่าบอกว่าวันนี้จะไม่สำเร็จ ซื้อนี้ไปใส่วันตรุษจีนนี่มันน่ารักนะ
ไปโรงเรียนเหรอ
น่ารักดี โรงเรียนต้องใส่ชุดตรุษจีนปะไม่ได้ไม่น่านะ
ไม่รู้มีงานไหมอะคะ
นี่ร้านอะไรคุณแม่แมงโก้ขายมะม่วงเหรอ้
แมงโก ภาพ เฮ้ยถึงอยู่
เฮ้ยเลยเข้าเลยเข้า
ไม่แต่ว่านี่มันแค่ตรงนี้ไงหนูต้องหันหลังแล้วแทบ หันหลังแล้วแทบ
โอ้เสี่ยงไปมันเสี่ยงเกินไปไม่ได้หรอก
แค่นี้ แค่นี้
เมื่อกี้หนูไปเสี่ยงก็เจอครูจับแล้ว
ไม่ได้ลูกอย่างเงี้ยไม่ถึงเขาหรอกเป็นดาราอยู่ชั้น2
เอาไปดูไหมล่ะคะ
ป่ะ
ดีนารามใครแนะนำมา
เจน่าคือสไตล์ที่พิมพ์ส่งรูปมาเป็นสไตล์ที่เจน่าชอบใส่
อ๋อ
แต่เจน่าเนี่ยเขาบอกว่าปกติเขาจะซื้อมาจาก ออนไลน์บ้างแล้วก็ร้านพวกนี้บ้างอลินดาราวก็ชอบซื้อแต่ว่าจะซื้อตอนมันลดเพราะมันแพง
งั้นไปเรียนกับเราปะ
แล้วก็เจน่าบอกว่าที่วันนี้ที่ใส่มาบอกน่ารักแบบเนี้ยเจน่าบอกว่า F มือสองมานะ
เออ
ถึงญี่ปุ่น
เพราะว่ามันสวยจากญี่ปุ่น
อ๋อ
เมื่อก่อนญี่ปุ่นมือหนึ่งเป็นแบบแพงมากเป็นหมื่นเลย
แพงมากแบบ 10,000 เยน 30,000 เยน
คือกี่บาทคะแบบมันเย็น
10,000 บาท In around
เลนอารา
เพราะวันสุดท้ายนะถ้าไม่เจอไม่กลับแล้วนะ
ต้องมาสุดท้าย อันนั้น
อันนี้น่ารักแต่มันไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวข้อง
เออน่ารักดีแต่ไม่เกี่ยว
ซื้อไปใส่ได้
เอาไปลองได้ไหมป๊า
ได้
พวกเดรสอยู่นี่ ใช่ค่ะของน้องต้องไซส์ไหนหรือว่ามันเป็น free size
อันนี้เป็นไซส์ S ค่ะลูกค้าไซส์ S น่าจะได้เพราะว่าข้างในเขาเป็นยางยืด
อย่างนี้อาจารย์ไม่ให้ผ่านแน่นอนอะ
ใส่เชิ้ต
ใส่เชิ้ตข้างในใช่ไหมเหมือนที่เจน่าใส่ไง
ไม่แต่อาจารย์เขาบอกเอ้ยไม่รู้อะ
เออใส่เชิ้ตก็ดีนี่
ก็ที่เจน่าใส่วันเนี้ยแบบนั้นแหละ
อ๋อพัดดูไม่ออกใส่เชิ้ตก่อนแล้วใส่
เจน่าเขาใส่เป็นเหมือนชุดอย่างเงี้ย
อ๋อถ้างั้นก็ feel นี้นี่นะใส่เสื้อเชิ้ตขาวไว้ข้างในอะดีกว่าปะ
แขนกุดแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตไว้ข้างใน
เออก็แบบนี้ก็แบบไหนก็ได้นี่ไง
เออแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตขาวไว้ข้างในอะ
แต่ไม่ได้อันนี้มันมีเป็นนมครูไม่ให้หรอก
ดี
ไปลองตรงนั้นก่อนไหมเอาอย่าเพิ่งนั่งเดี๋ยวรีบทำเวลา
ท้อแท้แล้วตัวนี้ไง
ท้อแท้ใจแล้วอะ
<laughs> ท้อแท้หาไม่ได้
ลองก็ได้ลองก็ได้ น่ารักดีมั้ย เอาไหม
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับน้อง
เพราะหนูจะไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วตอนนี้อ๋อนี่ไงมันมีกางเกงข้างในด้วยอะ
ดูเวอร์เวอร์
1,490 ค่ะ
น่ารักดีถือหมวกไปดีก็น่ารักไป
แล้วกระโปรง
กระโปรง 1,290 ค่ะลูกค้า
อันนี้มีรถอะไรไหมตอนเนี้ย
มีค่ะลูกค้าสมาชิก JPN ลด 10%
อ๋อ JPN คืออะไร
JPS ในเครือ Justify
อ๋อหนูมาร้านนี้หนูแบบว่า
อ๋อต้องสมัครก่อนใช่ไหม
ทิ้งเสื้อผ้าเก่าเอาไปชุดใหม่หมดเลยครับ
ได้นะเอาไหมใส่ไปเลย
ของนี้ก็
เสื้อ1,400กระโปรง1,200อะไรประมาณเนี้ย ชุดนี้ประมาณ2,000กว่าบาทแต่แพงมากเลย
อ๋อ แล้วลดเท่าไหร่อ่ะ
ลด 10% เหรอคะ
ก็เดี๋ยวใส่บ่อยๆเสื้อมีไซส์เล็กกว่านี้ไหม
อันนี้เล็กสุดแล้วอันนี้เสื้อนี่คือเล็กสุดแล้วใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะเล็กสุดจะเป็นไซส์
มัน
S แล้วค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนพวกทรง oversize อ่ะ
ถ้าแปลว่าใส่เสื้อก่อนให้เกี่ยวกับกระโปรงหนูใส่กับตัวที่มีอยู่ก็ได้
Yeah โอ้ยไม่แต่มันเข้าเซ็ตกันไง
อ๋อ
เหรอ ตามใจ
<laughs> เป็นกระโปรงหรือเป็นกางเกง
เป็นกระโปรงแล้วมีกางเกงด้วยข้างใน
อ๋อเออดีอย่างเงี้ยชอบมันจะได้ไม่โป๊ อ่ะเอาไปถอดออกมาเฮ้ยเข้ากันเลยเนี่ยชุดนี้ด้วยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยไหม
แล้วหมวกเท่าไหร่นะ
<laughs> ใส่ไปเลย
หมวกนี้เท่าไหร่ นี่ไงป้าดูเอาสิ990
เอาเปล่า
เอาไหมล่ะ
แล้วแต่
มันเล็กจัง เนี่ยปก เอาไหมล่ะ
นี่หนูมาซื้ออะไรนะ
ชุดเป็นงานโรงเรียนยังไม่ได้
ยังไม่มีไงเราก็เอาเท่าที่มีไปก่อน
ฮะตกลงเอาหมวกด้วยเหรอคะ
สวยสวยไป ทรงมันสวยไงบางทีบางอันปีกมันสั้นอันนี้ปีกมันยาว
เอออันนี้น่ารัก
นี่เห็นได้ของที่ตั้งใจแล้วอยู่นี่หลอกปลาไม่อะไร
อันนี้คืออะไรกระเป๋าเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่นะ
น่ารักจัง
เฮ้ยกระเป๋านี้มันกระโปรงเลยอะ
ใช่ที่ป้าก็ถามว่ามันคือกระโปรงหรือเปล่าหรือกระเป๋าไม่แน่ใจ
เฮ้ย เขาถามเขาจริงเหรอ
จริงถามแม่ถามแม่
แย่มากอ๋อ
อืม
ถามแม่มันคือกระเป๋าหรือกระโปรงคืออะไร
<laughs>
อ่ะ
เฮ้ยจริงๆเสื้อผ้าร้านนี้น่ารักนะหนูไม่เคยมาดูเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่แนวอะไรอ่ะตอนนี้
เฮ้ยจริงๆมันมีเสื้อผ้าน่ารักหลายอันเลยนะเฮ้ยชอบอ่ะ
เฉยๆธรรมดา
เออ
ไปเที่ยวกับเพื่อนเคยใส่หมวกออกไปไหม
เคยใส่ไปสยามแล้วก็เคยใส่ไปของโรงเรียนอะที่แต่งเป็นชุดแมคโดนัลล์ แล้วก็เคยใส่ไปแบบเวลาไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ยก็ใส่นะแต่เพื่อนชอบยืมหมวกหนูใส่แล้วหนูเป็นคนไม่ชอบใส่หมวกเพราะแบบสมมติแดดมันร้อนอย่างเงี้ยหนูรู้สึกมันยิ่งแฉะอะ ก็เลยแบบ
ก็ใส่เดินห้างกัน
ใช่ใส่เดินห้างใส่เดินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในห้องนอนอยู่ก็ได้ให้คุณดูหัว
เออ จริงๆมันก็ taste ดีนะ แต่อาจจะยัง